โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ ช่อง Korn Takong แล้วนะครับ พี่ก็หายไปนานเลยนะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยไม่มีเวลาเลย วันนี้นะครับ วันนี้พี่พาทุกคนไปเที่ยวเว้ยเออ วันนี้พี่พาไปเที่ยวที่ วัดตะไคร่นะ วัดไอ้ไข่ไอ้ไข่จังหวัด นครราชนครศรีธรรมราช อ่าพูดผิดพูดผิด จังเอาเดี๋ยวตอนนี้อยู่ อยู่นะถึงประจวบคีรีขันธ์แล้ว มาพี่มาอย่างนครปฐมหน่อยจะไป นครศรีธรรมราชละเดี๋ยว วันเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปชม บรรยากาศในวัด ในวัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เลยนะทุกคน ตอนนี้ก็พักพักกินข้าวอยู่นะครับเนี่ย มันเช่ารถตู้มานะที่ไม่ได้ขับรถยนต์มานะ ขับมาไม่ไหว เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวว่าพี่จะพาไปเที่ยวตรงไหนบ้างก็จะเดี๋ยวจะมีแวะที่เที่ยวก่อนครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดตาลเจ็ดยอดนะครับ ทุกคนเป็นอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วัดนี้สวยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่เป็นเวลา แปดโมงนะครับแปดโมงสิบนาที นี่เป็นวัดแรกนะครับที่เราจะเที่ยวกันก่อน เดี๋ยวเราก็เก็บตกไปทุกจังหวัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศสวยครับ ตอนทางเขามาเป็นทุ่งนาเลยอะ ที่วัดละ แต่มาเช้าเกินนะมันเลยเงียบไงเนี่ยป้ายวัดนะครับ พี่เข้าวัดไม่ค่อยได้เข้าวัดที่ไรร้อนทุกทีเลยอันนี้ยอกยอกยอก ก็ สถานที่ต่อไปจะไปเที่ยวไหนก็ รอติดตามชมกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเรา ก็ได้อยู่กันที่ หาดสีชนแล้วนะครับ พี่ไม่มั่นใจว่าใช่หาดสีชนหรือเปล่าเพราะตอนนี้มามาถึงมืดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหแต่แต่สวยนะทุกคนสวยจริงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าพี่มาถึงมืดแล้ว เนี่ยดูดิ ใช่หาดสีชนเปล่าไม่รู้ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วอืมเดี๋ยวจะไปกินข้าว รับประทานอาหารกันต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีภารกิจอีกเยอะนะครับนะทุกคนตตอนนี้ก็จะเริ่มมืดกันแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ที่เห็นในกล้องมันกล้องมันขาวอยู่นะ แต่ตตามจริงอะมืดแล้ว ก็ยังมี คนมาเดินเล่นแถวชายหาดแต่ไม่รู้ว่าตรงนู้นมันคืออะไรนะ เนี่ยตรงเนี้ย น่าจะเป็นร้านค้าหรือเปล่า แถวนี้ก็มียูทูบเบอร์ดังๆอยู่อยู่เยอะนะครับแต่พี่ พี่ไม่ค่อยรู้จักเขาอะ ก็ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันใน ในวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับผม สวัสดีครับ อืมทำไมเหรอ ก็สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เป็นวันจันทร์นะ เป็นเวลา เวลากี่โมงวะ เวลาหกโมงนะครับ หกโมงเช้าเลยตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะใกล้ติดกับวัด วัดไอ้ไข่ไอ้ไข่เลยอะเนี่ยดูดิ ดูบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ นี่มี สระน้ำอยู่ตรงกลางนะครับนี่โห บ้านพักก็ถือว่าโอเคนะ ทุกคน เดี๋ยวให้เดินดูพาดูบ้านพักหน่อย นี่ครับ
ว่าเดี๋ยวมึงต้องลืมอะไรไป
ก็ ก็เดี๋ยวจะเข้าวัด วัดไอ้ไข่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวพี่ต้องไปแก้ประทัดด้วยพี่บนเขาไว้เรื่องที่ขอซื้อ X-Max อะ <laughs> แต่มันก็เป็นจริงนะทุกคนแล้วแต่ความเชื่อนะพี่บนไว้ ก่อนสิ้นปีอะ X-Max อะเออพี่ได้ก่อนสิ้นปีแต่พี่ก็ต้องไปแก้ประทัดให้เขานะครับ แก้ห้าพันนัดนะ ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ ไปเลยครับผม
เบื้องตู่นู่นกล่องละร้อย
ครับนี่ก็จะเป็น อาหารเช้าทางที่ รีสอร์ทจัดให้นะครับ น่ากินมาทุกคน บรรยากาศดีนะดูบ้านดูบ้าน เดี๋ยวเข้าไปไหว้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะครับอาหารเช้า นี่นะครับ เราก็มาถึงวัดไอ้ไข่กันแล้วนะครับทุกคน คนเริ่มมาแล้วนี่เป็นเวลาก็แปดโมงแล้ว พี่ซื้อประทัดมาแล้วนะ นี่ประทัด ห้าพันนัดตามที่เราบนกันไว้ บนบนไอ้นี่ไว้นะครับบน ขอ X-Max ไว้นะขอพระจันทร์ให้พี่ ตามคำขอเลย เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราเจอโปรเจกต์งามๆเลยถ้าขอได้อีกอย่างเลย เดี๋ยวจัดประทัดให้หมื่นนัดเลย What? What the fuck? เดี๋ยวเราโหคนเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะ ไอ้ไข่กันเลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของวัดเจดีย์นะครับวัดยังใหญ่อะทุกคน วัดสวยจริง นี่เป็นรูปปั้นที่คนเรามาถวายนะครับเนี่ย นี่พี่ก็เคยมาครั้งครั้งแรกเหมือนกันนะ เนี่ยครับ ครับครับตอนนี้เราก็ ไหว้กันเสร็จแล้วนะครับพี่แก้บนเขาเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปจุดประทัดกันเลย ก็ดู ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย วัดก็โคตรสวยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนจุดประทัดให้ทุกคนดูนะ แล้วเราไปชมกันเลยครับ ครับทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณนะครับที่เราจะไปจุดประทัดกันนะครับ โหวัดไอ้ไข่ยังกว้างอ่ะทุกคน ใหญ่ใหญ่เกินที่แบบเยอะเกินอ่ะ สิ่งที่ขอไว้ก็ ขอให้เป็นตามฝันนะทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กันก่อนเลย เดี๋ยวจบจากไอ้ไข่เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว สีชนต่อ ที่เราไปเมื่อวานตอนเย็นอ่ะมันมืดแล้ว
เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่จุด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปจุดก่อนนะครับ ทุกคนนะพี่ลืมบอกไปนะว่าเขาไม่ให้จุดประทัดเองนะเขาให้เจ้าหน้าที่จุดนะแต่พี่ให้เข้าไปแล้วประทัดอะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หาดสีชนเลย น่าจะไปวัดไปไหว้พระก่อนนะเราค่อยไปสีชนนะครับ ครับไปรอดูกันต่อไปเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็มาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นวัดพระธาตุนะครับทุกคน เนี่ยดู พระธาตุจังหวัดนครราชสีมาเอ้ยนครศรีธรรมราชพูดผิด เฮ้ย บรรยากาศร่มรื่นน่าดูเลยนะร้อนเอ้ยแต่ก็ไม่ร้อนนะฝนตกแต่เช้าเลยจ้ะให้ดู พระธาตุเจดีย์ เป็นไง สวยไหมทุกคน ไม่ได้ไปวัดไม่ได้ไปสีชนแล้วนะ หาดสีชนเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว กลับไปนครปฐมต่อนะ นี่ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้นะก็จะประมาณนี้นะ ถ้า ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปแล้วนะครับ อยากดูคลิปเที่ยวอีกเดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายให้นะครับ มีข่าวดีทุกคน X-Max กำลังท่อกำลังมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ่ายรีวิวท่อให้ดูไม่บอกนะว่าเป็นท่ออะไรอะแต่ก็ ก็สวยอะอืมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ